กาชาบัตรทองตั๋ว final 2024 เกลือหรือไม่เกลือเดี๋ยวมาดูการรีวิวให้ดูด้วยครับ กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative อีกแล้วนะครับผมนะ และแน่นอนครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวกับตู้กาชา final 2024 นะครับผมนะ ชื่อก็บอกแล้วว่าตู้กาชา final นะครับผมมันคือตู้สุดท้ายนะครับผมอย่าให้เห็นอีกนะ อย่าให้เห็นอีกนะ Bandai นะครับตู้สุดท้ายพอแล้วนะครับผมและตู้นี้ผมจะไม่ได้มาสุ่มเพชรด้วยนะครับจะมาเปิดบัตรทองทั้งหมด 4 ใบเลยนะครับผมใบละ 299 บาทนะครับ4ใบล่อไปพันกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมมาดูว่าตู้นี้มันดีหรือเปล่าแล้วผมรีวิวให้ดูด้วยนะครับผมนะแต่ก่อนหน้าที่ผมจะมาเปิดเพื่อนๆได้ดูนะครับผมเนื่องจากว่ามันมีกระแสหนึ่งนะครับผมไม่ใช่กระแสหรอกมันมีคนดูประเภทหนึ่งนะครับผมนะที่เขานะครับผม complain นะครับผมหรือไปตำหนิผมกับคนอื่นนะครับผมไม่ได้ตำหนิกับผมโดยตรงนะบอกว่าเฮ้ยไอช่องเนี้ยนะมันลีลามันไม่ยอมเปิดสักทีรำคาญคลิปแม่งว่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมคือแบบเฮ้ยเอานะผมไปฟังสิ่งเหล่านี้ผมก็รู้สึกเดือดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้อยากดราม่าต้นคลิปนะครับผมนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเฮ้ยเองไม่รู้หรอนะต้องบอกกับคนดูคนนั้นนะบอกเฮ้ยเองหนึ่งเองต้องเข้าใจนะว่าการเปิดกาชาเนี่ยข้าเนี่ยจะต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยตู้เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันคุ้มหรือเปล่านะครับผมไม่ข้าไม่ได้ทำคลิปแล้วไม่เปิดให้ดูนะเว้ยข้าเปิดให้ดูแล้วทุกคลิปเนี่ยข้าเติมเงินนะครับผมข้าไม่ได้ใช้เพชรนะครับผมนะดังนั้นทุกคลิปมีต้นทุนหมดเลยแต่เองเสือกไม่ชอบนะครับผมถ้าเองไม่ชอบเองก็ไปดูช่องอื่นนะครับผมเลยเองไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับผมนะไม่ใช่ไปหลอกด่าข้าไปนู่นไปนี่นะครับผมคือถามว่าผมสนหรือเปล่าผมก็ไม่สนหรอกแต่แบบแซะอยู่นั่นแหละรำคาญนะครับผมไม่ชอบคืออย่าดูนะ ไปกินข้าวอยู่เลยนะครับผมดังนั้นผมว่านะฮะดูคลิปผมเนี่ยอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือคลิปผมเนี่ยมีสปอนเซอร์ครับผมผู้ใหญ่ใจดีซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมที่สนับสนุนผมมานานมากๆเลยนะครับผมช่วงนี้ไอดีดองเพชรขายดีมากๆนะครับผมใครมองหาหลัก10 บาทเนี่ยซอมบี้รัฐตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่า EX มันเยอะไงก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมกับซอมบี้รัฐเอาละครับทีนี้เดี๋ยวบ้าตู้เสียเวลานะครับผมนะคุยกับคนพันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูครับอัตราการออกนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับตู้เนี้ยความคุ้มค่าของมันก่อนนะครับผมคือมันเป็น legend ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับผมนะของปีนี้ด้วยนะครับที่มันเป็น pick up นะครับผมหลายๆตัวนะมีทั้งหมด 25 ตัวนะครับผมซึ่งแบบเป็น legend ผมจำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะน่าจะเป็น10 กว่าตัวแล้วก็มี step นะครับผมที่มีเฮลเมปโปนะครับผมมียอร์กมี อะไรวะมีชื่ออะไรแอตลาส ลืมชื่อซึ่งตัว step เนี่ยจะ rate 0.2 นะครับผมนะ 0.250 นะครับแต่เป็นตัว pick up นะครับผมแล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็น regen ปกตินะครับผมของปีนี้นะก็จะเป็นนี่ครับผมรวม regen มาก็จะ 0.79 นั่นเองนะครับผมและทุก step ฮะเพื่อนๆก็จะได้รางวัลด้วยนะครับผมเช่น step 1นะครับผมก็จะได้ในส่วนของแต้ม Battle Point 20,000 เลยนะถือว่าเยอะมากนะครับผมบางคนแบบไม่ค่อยฟาร์มแต่จริงฟาร์มได้นะไม่ต้องมาเปิดก็ได้นะครับผมนะฮะนี่ครับผมแล้วก็การันตี4ดาว4ดาวแต่ตู้นี้ความห่วยของมันคือมันไม่ได้การันตี pick up ไงนะครับผมคือตู้มันดีนะต้องบอกก่อนตู้มันดีแต่ว่าตัวมันดีแต่แม่งห่วยตรงมันไม่มีการันตี pick up นะครับแล้วคุณต้องใช้ถึง100กว่าเพชรเลยนะครับผมในการเปิด1ราวนะครับผมถามว่าคุ้มหรือเปล่าผมบอกจริงถ้าในตู้เนี่ยตัวละครในตู้เนี่ยผมให้แบบ8เต็ม10เลยแต่พอเรามาดูว่ามันไม่มี rate pick up เนี่ย ที่ได้ของรางวัลที่มันแบบถ้าเป็นเศษทองก็ว่าไปอย่างนะฮะแม่งไม่ใช่เศษทองด้วยนะครับผมได้รางวัลแบบเนี้ยผมฟาร์มเองก็ได้พวกนี้คุณฟาร์มเองได้หมดนะเอาละครับผมสำหรับตู้นี้นะครับผมที่เป็นบัตรทองนะสำหรับสายเติมอย่างเรานะครับผม pick up ก็จะอยู่ที่ 1.579 เลยนะครับผมเพิ่ม rate เข้ามาแล้วก็ตัว step ก็จะอีก 5% ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสกับตัว step นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมร้อยแล้วผมอยากได้แอตลาสนะครับผมเพื่อมาทำซับดำนะครับผมแต่ถ้าเกิดได้หน้าตู้ผมอยากได้นี่ครับผมนะไม่ใช่นะนี่ S Bear หรือไม่ก็ตัว pick up อย่างตัว โบกี้นะครับผมโบกี้นั่นเองนะที่อยากได้นะครับมี2ตัวพอนะแล้วก็แอตลาสนะครับผมมาดูนะว่าผมจะได้หรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้นะเปิดให้ดูเลยนะครับผมนะ และเป็นกล่องทองนะผมแต่ไม่มีตี้นะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรธงดำนะครับผมนี่คือความอะไรความวิบัติความวินาศนะครับผมกับเงิน200กว่าบาทที่เสียไปนะฮะโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอหน้าตู้ตัวหนึ่งหน้าตู้ตัวหนึ่ง 5% น่ะมันต้องมาใส่โล่นะครับผมโบกี้ไปฮึบใครเนี่ยโอ้โห มันหน้าตู้แต่แบบ ไม่ดีอุ้ยมันไม่ใช่หน้าตู้ดิพูดผิดมันตัว pick up นะครับผมใช่ตัวที่ผมจะเล่นนะครับผมโอ้กล่องดำแล้วว่ะจังหวะนี้เฮ้ยธงดำอะไรนักหนาเนี่ย มันเป็นอะไรกับสีดำครับปีนี้ฮะโอ้โหราหูเข้าพระเสาร์แทรกโอ้ตายแล้วตายแล้วนะครับผมเอามาหน้าตู้ไปนะครับผมอย่าบอกว่าแอตลาสนะดำมันก็ต้องแอตลาสแล้วบอกว่า ขอแอตลาสหนึ่งตัวไปใส่ร้อยแล้วนะครับผมคือโอ้โหตัวนี้ผมมีแล้วนะเวล100นะครับผมเกลือจัดๆเลยนะครับผม เห็นไหมฮะเติมเงินไปนะครับผมนะเงินหมดตูดแล้วนี่ก็ทองนั่นไงขอ regen หน่อยเฮ้ยไม่เอา regen เมื่อกี้นะครับผม32 GR หรือเปล่าโอ้โห27นะครับผมคือเกมมันชอบเหลี่ยมเว้ยเฮ้ยภูทองคืออะไรก่อนนะครับผมนะเฮ้ยเกมมันไม่ ทุกตัวว่าใครเนี่ยแฟรงกี้เฮ้ย ตลกตลกแล้วแฟรงกี้แล้วเป็นสายโลเฮ้ยใครวะเฮ้ยมาแล้วเว้ยฮึบ ฮะ โอ้โหเลลี่ดำมา โอ้โห วิ ผมสเน็กแมนดึงแล้วมัน เลลี่ดำโอ้โหตู้รวมดีเจนแล้วหน้าตู้ไปไหนครับ เฮ้ยหน้าตู้ไปไหนก่อน ทรงทองกล่องทองนะธงทองเรียบร้อย32ไป32ไปสุดท้ายนะครับผมเท่าไหร่เนี่ย27อีกแล้วนะครับผมโอ้โห เฮ้ยเอาโบกี้มาตัวได้ไหมวะ ฮึบใส่มัดครับผม ใครมาแล้วจังหวะนี้อ๋อจาบาเบิด มันกูร้อยแล้ว โอ้ยออกจาบาครับป้า โอ้ร้อยแล้ว เฮ้ยตัวเดียว เฮ้ยใส่ล้อไว้โบกี้ไว้โบกี้โบกี้ โบกี้ฮึบใคร
Why are you running? Why are you running?
ขึ้น เฮ้ย โอ้โหโคล่าหมดเลย <laughs> โอ้ย ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อ้าวจบไปครับผมกับคลิปนี้นะครับผมก็คือแบบว่าที่ผมสุ่มบัตรทองเนี่ยคือเนื่องจากว่าไอดีผมเนี่ยตัวคอมมันร้อยเยอะนะครับผมแล้วพอเจออย่างนี้ผมก็หมดไฟเลยฮะหมดไฟทันทีโอ้โหเกลือมากนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับก็คลิปนี้รีวิวให้ดูละกันนะครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับอยากดูตู้ไหนรีวิวตู้ไหนอีกคอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับ